สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาเฉลยข้อสอบ PAT 1 กรกฎาคม 53 ข้อที่ 19 ค่ะ โจทย์นะคะเขาบอกว่ากำหนดให้ a และ b เป็นจำนวนจริง และให้ f เป็นฟังก์ชัน โดยที่ f(x) จะเท่ากับตัวนี้ ถ้า f เป็นฟังก์ชันต่อเนื่องบนช่วงเปิดลบ1ถึง infinity แล้วค่าของ a คูณ b จะเท่ากับเท่าใดนะคะอ่ะเราจะเห็นว่าบนช่วงนี้เนี่ยมันจะมีจุดที่เป็นรอยต่ออยู่ 2 จุดคือ ถ้า f จะต่อเนื่องบนช่วงนี้ได้เนี่ย แสดงว่า f จะต้องต่อเนื่องที่ x เท่ากับ 1 กับที่ x เท่ากับ 5 โดยที่จะต่อเนื่องที่ x เท่ากับ 1 เนี่ย ก็แปลว่าที่ x น้อยกว่า 1 นิดนึง กับที่ x มากกว่า 1 นิดนึง อ่ะ เราจะมาเขียนเป็นลิมิต คือลิมิต f(x) โดยที่ x เข้าใกล้ 1 ทางด้านลบคือ x น้อยกว่า 1 นิดนึง เท่ากับลิมิต f(x) ที่ x เข้าใกล้ 1 ทางด้านบวกคือ x มากกว่า 1 นิดนึง กับที่ f x เท่ากับ 1 อ่ะ ในทำนองเดียวกันอีกตัวหนึ่งคือต่อเนื่องที่ x เท่ากับ 5 ใช่ไหมคะ ก็แปลว่าที่ x น้อยกว่า 5 นิดนึง กับที่ x มากกว่า 5 นิดนึง อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาแบ่ง อีกจุดหนึ่งคือลิมิต f(x) โดยที่ x เข้าใกล้ 5 ทางด้านลบคือ x น้อยกว่า 5 นิดนึง เท่ากับลิมิต f(x) ที่ x เข้าใกล้ 5 ทางด้านบวกคือ x มากกว่า 5 นิดนึง เท่ากับ f โดยที่ x เท่ากับ 5 อ่ะ เรามาดูตัวนี้ก่อน ตัวนี้ลิมิตของ f(x) โดยที่ x เข้าใกล้ลบ1แสดงว่ามันน้อยกว่า 1 นิดนึง มันสอดคล้องกับเงื่อนไขอันไหนคะ อันนี้ใช่ไหมคะ อ่ะ สอดคล้องกับเงื่อนไขแรก อ่ะ เราก็มาแทนเลย ลิมิตค่าสมบูรณ์ของ x กำลัง3ลบ1ส่วนด้วย x ลบ1โดยที่ x เข้าใกล้ 1 ทางด้านลบ เท่ากับตัวนี้ x เข้าใกล้ 1 ทางด้านบวกคือ x มากกว่า 1 นิดนึง แสดงว่ามันจะเข้าเงื่อนไขนี้ใช่ไหมคะ เงื่อนไขที่ 2 ax บวก b เท่ากับลิมิต ax บวก b โดยที่ x เข้าใกล้ 1 ทางด้านบวก ต่อมา f เท่ากับ 1 คือเงื่อนไขที่ 2 ใช่ไหมคะ คือ ax x คือ 1 บวก b เราจะมาหาค่าลิมิตตัวนี้ก่อน ซึ่งลิมิตของตัวเนี้ย ถ้าเราแทนด้วย 1ถ้าเราแทนด้วย 1 มันจะเป็น 1 ลบ 1 ส่วน 1 ลบ 1 เท่ากับ 0 ส่วน 0 ใช่ไหมคะ เราจะจัดรูปให้ x ลบ 1 เนี่ยออกมาตัดกัน จะเห็นว่าข้างบนเป็นสูตรอะไรเอ่ย ข้างบนเป็นสูตรผลต่างกำลัง 3 ได้ เราจะทำเป็นผลต่างกำลัง 3 ได้อะไรเอ่ย ลิมิตค่าสมบูรณ์ของ x ลบ 1 คูณกับค่าสมบูรณ์ของ x กำลัง 2 บวก x บวก 1 ส่วนด้วย x ลบ 1 ถูกต้องไหมคะ โดยที่ x เข้าใกล้ 1 ทางด้านลบ เท่ากับ เรามาดู x เข้าใกล้ 1 ทางด้านบวก ถ้าเราแทน x เท่ากับ 1 เนี่ย แสดงว่า 2 ตัวเนี่ยเท่ากันถูกต้องไหมคะ จะได้ a บวก b ต่อมา เรากลับมาดูตัวนี้ เราสังเกตเห็นอะไรไหมคะว่า x เนี่ย มันเข้าใกล้ลบ 1 แสดงว่า x ลบ 1 ตัวเนี่ยจะติดลบ ถูกต้องไหมคะ ค่าสมบูรณ์ของตัวที่ติดลบเนี่ย จะถูกเปลี่ยนให้เป็นบวก โดยเราจะคูณลบเข้าไป เราคูณลบเข้าไปยังไงเอ่ย ลิมิต คูณลบเข้าไป ลบ x ลบ 1เปลี่ยนเป็นวงเล็บนะคะ คูณด้วยค่าสมบูรณ์ของ x กำลัง 2 บวก x บวก 1 ส่วนด้วย x ลบ 1 โดยที่ x เข้าใกล้ 1 ทางด้านลบ อะไรตัดกันได้ x ลบ 1 ตัดกันได้ จะเหลือ ลบ อะไรเอ่ย ลบค่าสมบูรณ์ของ x กำลัง 2 บวก x บวก 1ตรงนี้เท่ากับ a บวก b เท่ากับ a บวก b เราลองแทน 1 เข้าไป จะได้ลบ 1กำลัง 2 บวก 1 บวก 1 เท่ากับ a บวก b จะเท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับลบ 3 เท่ากับ a บวก b เราจะให้อันนี้เนี่ยเป็นสมการที่ 1ต่อมาเรามาดูต่อเนื่องที่ x เท่ากับ 5 กัน ถ้า x น้อยกว่า 5 นิดนึง แสดงว่ามันจะเข้าเงื่อนไขอะไรคะ เงื่อนไขที่ 2 คือ ax บวก b ถูกต้องไหมคะ ลิมิต A x บวก b x เข้าใกล้ 5 ทางด้านลบ เท่ากับ ต่อมา ตัวนี้ x มากกว่า 5 นิดนึง คือเข้าเงื่อนไขที่ 3 ถูกต้องไหมคะ คือเท่ากับ ลิมิต 5 โดยที่ x เข้าใกล้ 5 ทางด้านบวก เท่ากับ f ที่ x เท่ากับ 5 คือเงื่อนไขอะไรคะ เงื่อนไขนี้เหมือนกัน เงื่อนไขที่ 3 เท่ากับ 5 ต่อมาตัวนี้เราจะมาแทน 5 เข้าสมการนี้นะคะ จะเป็นอะไรเอ่ย 5a บวก b เท่ากับ 5 ถูกต้องไหมคะ เพราะว่า 2 ตัวนี้มีค่าเท่ากันคือ 5 เนาะ แล้วเราจะให้สมการนี้เป็นสมการที่ 2 เพื่อที่เราเนี่ยจะเอา 2 สมการนี้มาแก้ระบบสมการเพื่อหาค่า a กับ b ตามที่โจทย์ต้องการเนาะ เอาเรามาแทนค่า เราจะใช้สมการที่ 2 ลบสมการที่ 1 นะคะ จะได้อะไรเอ่ย สมการที่ 2 คือ 5a บวก b ลบ a บวก b เท่ากับ 5 ลบ ลบ 3 ได้อะไรเอ่ย 5a ลบ a เหลือ 4a b ลบ b ได้ 0 เท่ากับ 5 ลบลบ 3 ได้ 5 บวก 3 เป็น 8 a จะเหลือ 2 เราได้ a มาแล้ว เราจะนำ a เท่ากับ 2 เนี่ย แทนในไหนดี แทนในสมการที่ 1 จะได้ สมการที่ 1 เลยค่ะ ลบ 3 เท่ากับ a บวก b ลบ 3 เท่ากับ a แทนด้วย 2 บวก b แสดงว่า b จะเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย เท่ากับลบ 5 สรุปได้ยัง เราได้ a ได้ b มาแล้ว โจทย์เขาถาม a คูณ b แสดงว่าดังนั้น a คูณ b เท่ากับ 2 คูณลบ 5 เท่ากับอะไรเอ่ย เท่ากับลบ 10 นั่นเอง แสดงว่าข้อนี้ตอบข้อ 4 ถูกต้องไหมคะ เจอกันคลิปถัดไปค่ะ